สวัสดีครับ วันนี้จะมา ดูซ่อม หม้อหุงข้าวนะครับ อาการคือ ไฟไม่เข้านะครับหม้อหุงข้าวชาร์ป นี่นะครับ เสียบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เรามาเปิดดูนะครับ นี่นะครับไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับว่า เป็นเพราะอะไรนะครับ
ไป
ก่อนอื่นนะครับ ต้องแกะน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับ หลังจากนั้นมันจะมีรูตัวนี้นะครับ ให้ใช้ไขควง งัดเข้าไปเลยนะครับ จะออกแบบง่ายๆเลยนะครับ ก่อนอื่นต้องมาดูที่ตัวนี้ก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้คือตัวเทอร์โมฟิวส์นะครับ เดี๋ยวเราถอดมาเช็คกันนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับเทอร์โมฟิวส์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คตัวนี้นะครับ นี่นะครับ จับดูก่อนนะครับ อ่าโอเค เช็คเทอร์โมฟิวส์นะครับ ไม่ขึ้นนะครับผม แสดงว่าขาดนะครับ เทอร์โมฟิวส์ขาดนะครับ เปลี่ยน ตัวเทอร์โมฟิวส์นะครับ อาการไฟไม่เข้าคือ เทอร์โมฟิวส์ขาดนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนดูนะครับ ดูว่าไฟจะเข้าหรือเปล่านะครับผม ก่อนอื่นก็แกะ ออกก่อนนะครับ ตอนนี้เราแกะมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาวัดกันให้ดูนะครับผม ตัวนี้นะครับ เช็คก่อนนะครับ ขึ้นนะครับ นี่นะครับไม่ขึ้นนะครับ ขาดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่ว่ามัน ไม่เสียนะครับ นี่นะครับ ไอตัวนี้ก็ถอดมาจาก ที่มันเสียแล้วนะครับ คือเป็นตัวเดิมตัวเก่านะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับ ว่าตัวนี้ขึ้นหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ถ้ามันไม่เสียมันจะขึ้นนะครับ ค่ามันจะขึ้นนะครับ ตัวเมื่อกี้เสียนะครับ วิธีเช็ค เทอร์โมมิเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนเอาตัวนี้เข้าใส่นะครับ ดูว่าจะ ใช้ได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้เราทำการเปลี่ยนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะประกอบที่เดิมนะครับ จะทดลองกันเลยนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ เสียบปุ๊บออกปั๊บนะครับผม เสียบปุ๊บออกปั๊บเลยนะครับ นี่ ปิดสวิตช์ก่อนนะครับ นี่ครับ นี่เสียบปุ๊บออกปั๊บ อาการไฟไม่เข้านะครับผม คือสรุปแล้วเป็นเทอร์โมฟิวส์ขาดนะครับผม ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อ่า บันทึกวิดีโอไว้ดูวันหน้านะครับ เกิดถ้ามีปัญหาเรื่องหม้อหุงข้าวนะครับ หรือเอามาเปิดดูได้นะครับผม เก็บคลิปนี้ไว้ดูเพื่อศึกษานะครับ อ่า ขอบคุณครับผม